สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องเพื่อนๆทุกท่านเบิร์ดสบองสบอนครับผม ตอนนี้เวลาใกล้สีค่ำแล้วพี่น้องมาค่ำ <laughs> ข้ายากทุละครับผม มือนี้สิพาพี่พาน้องมาใส่เบ็ดครับผม กับเบ็ดคันยาว มือนี้เอามาหลายอยู่แต่ว่าจักสิใส่เด็ดซ้ำได้ครับผม มือนี้ใส่เงี้ยหอยเชอรี่ครับพี่น้องผม หลังจากสองสามเทือวังหันเที่ยวก้อนนั่นใส่เงี้ยอันใส่เดือน เงี้ยใส่เดือนปลาเข็งน้อยหลอดกินเบิดบ่ได้ปลาพ่อโตครับพี่น้องเที่ยวก้อนนี่ก็แม่นอัน ใส่เงี้ยหวก บ่เตย้อนลงมันก็มาดึงหวกไปกินข้ามือครับผมก็บ่ได้อีกสองเทือสามเทือครับพี่น้องมือนี้ก็เลยสิแก้เผ็ด ด้วยเหยื่อหอยเชอรี่ครับผม ไปพร้อมแล้วไปใส่กันเลยครับพี่น้องผมบรรยากาศกำลังสีค่ำ นี่ครับพี่น้องผม เห็ดค่ำบักใหญ่เลยหอยเชอรี่ รอนเบ็ดดี กินเขาก็ดี จับมาใส่เบ็ดซะเลยครับผม หลังแรกใส่ตรงนี้ครับผม เบียดเบียดข้างคันแท้คือเก่าละ เบ็ดคันยาวแต่เบียดข้างคันแท้ สบายใจหอยเชอรี่บ่กิน ปลาเข็งหน่อยครับบ่หลอนครับผมหลังต่อไปครับ ต่อไปใส่ตรงนี้เลยพี่น้องผม หลังจากใส่ไส้เดือนบ่ประสบความสำเร็จ จัดหอยเชอรี่ซะเลย นี่ครับพี่น้องผม โอ้ ปลาเขาเพิ่นกำลังงาม เขาป่ากำลังงามครับพี่น้องผม เรียบร้อยสองหลัง หลังต่อไป หลังต่อไปใส่ตรงนี้เลยพี่น้องใกล้ๆกันนี่ละบ่ต้องใส่ห้าง หลังใดเห็นมันสิหากินเองมันดอก <laughs> ตามสไตล์ กับเหยื่อหอยเชอรี่ เรียบร้อย ครับพี่น้องผม ไปใส่ก็ใส่ให้สัตว์เบื้องสามหลังคือเก่า <laughs> เพราะว่ามันสีคำครับพี่น้องผมยุ่งกะไรคำมายุ่งหลายครับผม เดี๋ยวมือแรงจะมาลุ้นกันสิมันมีตัวมีแต้มบ่ครับผมพอกันมือแรงครับ สวัสดียามเช้าครับผม เช้านี้พ่อใหญ่ชายสิพาพี่พาน้องมาเลาะยามเบ็ดครับผม มากับบรรยากาศท้องฟ้าแจ่มใสครับพี่น้องมื้อนี้ นี่ครับ มีมื้อคืนนี่มีน้ำหมอกลงครับนี่ อากาศยามกลางเว็นฮ้อนๆ ครับพี่น้อง ไปลุ้นยามเบ็ดครับผม หลังแรกของเฮานี่เงียบมิดอิมซิมครับ มื้อคืนบ่ได้มายามพี่น้อง บ่ได้ยามกลางคืนสิเป็นจังไดยามมื้อเช้าไปลุ้นครับผม ตอนเช้าจะเป็นยังไง หลังที่สองก็เงียบมากบโตน บ่ได้ยามกลางคืนสิเป็นจังได สิพอได้ป่นได้แจ่วบ่ อ่ะ หลังนี้มีดึงครับพี่น้องผม นี่นี่นี่ หลังนี้มีดึงอยู่ครับ นวมเนียมนวมเนียมอยู่ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับผม มาลุ้นกันพี่น้อง ปลายังครับผม หลังจากบ่ได้มายามมื้อคืน กับเหยื่อหอยเชอรี่ครับผม อุ้ยอุ้ย เดี๋ยว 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 ของต้นเขา ของต้นเขา อ่ะ ปลาค่อครับผม อ่ะ อย่าหลุด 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 อย่าหลุดเด้ หลุดไปบ่ได้ป่นได้แจ่วเด้ ของต้นเขาครับผม ขึ้นมาแล้วครับพี่น้องผม ขึ้นมาแล้วครับพี่น้องผม แต้มแรก แต้มแรกของเฮา แต้มแรกมาแล้ว โตงามๆ อ้วนๆ ครับผม พอได้ป่นได้แจ่วครับผม หลังจากขาดหม้อขาดแกงมาหลายมื้อ บ่มีปลาใส่หม้อแกง ใครอยู่กินบ่เลิกครับผม กินหมิ่นๆ กับเหยื่อหอยเชอรี่ แต้มแรกครับผม มันๆ มันๆ ไปลุ้นกันต่ออีกพี่น้อง ได้แล้วแต้มหนึ่ง แต้มแรก แต้มแรก ลืมบอกพี่น้องครับผม บริเวณหมายกะนาพ่อใหญ่ชายละ นั่นครับผม บ้านพ่อใหญ่ชาย ยายแป้งลาวกำลังหดบักแตงลาวอยู่ครับผม บักแตงกำลังงาม ผู้ใดอยากได้ก็มาซื้อเอาเด้อ แตงช้างครับ <laughs> ลุ้นต่อไปครับผม หลังนี้เป็นยังไง หลังนี้ก็เงียบครับผม หลังนี้ก็ไม่ทำงาน หลังนี้ก็เงียบ หมอกลงได้ 3 มื้อแล้วพี่น้องผม บ่ฮู้ว่าสิไปทางเบิดฝนหรือสิแนวใดบุญ มาลำมาก่อยคือสิตกก็บ่ตกครับผม เป็นอย่างนี้มาเป็นเดือน 2 เดือนละ ฝนบ่ตก หลังนี้ก็เงียบ ครับผม มาลุ้นยามทางฝายครับพี่น้อง ทางไฮ่นาไฮ่ฝาย ได้ไปแล้วแต้มหนึ่ง หลังนี้เป็นจังใด หลังแรก หลังแรกของฝายเงียบ นี่แหละครับผม เขาพ่อใหญ่ชาย เอาบรรยากาศป่าเขางามๆ มาฝากพี่ฝากน้องครับผม หลังนี้เป็นจังไง โอ้ ปลามันมากินอยู่ คือปลาหัวก็มากิน เห็นแล่นติ แล่นโซนกกเขานวมเนียมเนียมไป ที่เป็นแนวใดเดี๋ยวเบิ่งครับผม ไม่หลอน เหียยังคือเก่า หลังนี้ก็เงียบ เสียงกบน้อยโตนจ๋อม กบน้อยโตนจ๋อม หลังนี้เป็นจังใด เห็นฮอยดึงอยู่ ดึงไปหลุด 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 หลังนี้ก็เงียบ ไปลุ้นหลังนั้นครับพี่น้องผม แนมไปแต่ไกล พุ่น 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 เอ้ย ดึง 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 โอ้ แนมมาแต่ไกลเห็นดึงอยู่ นี่ครับผม เดี๋ยวมาลุ้นกันปลายัง ไอ้ช่อน ไอ้ช่อน ไอ้ช่อนขึ้นมาอีกแล้วครับผม อุ้ย มื่น ขึ้นมาแล้วพี่น้องผม ไอ้ช่อนไซส์งามๆ นี่ครับผม โตงามอ้วนเลยครับ แต่ว่ากินเลิก กลืนบักหอยเชอรี่คงไปเต็มท้องเลยพุ่น โอ้ กินเลิก กินเลิกครับผม ขออนุญาตตัดสาย ตัดสายเบ็ด นี่ครับผม แต้มที่สองมาแล้วครับผม แต้มที่สอง ไอ้ช่อน ไอ้ช่อนไซส์งามๆ สองแต้มครับพี่น้องผม บาดนี้ หมานแล้วสองแต้ม เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อครับผม ยังมีลุ้นอีกหลายหลัง เหลือเบ็ดอยู่สองหลังสุดท้ายครับพี่น้องผม เดี๋ยวไปลุ้นกัน สองหลังสุดท้ายสิทำงานบ่ สองหลังสุดท้ายจะทำงานหรือเปล่า จะหมานหรือไม่หมาน ยังคือเก่าอยู่ครับผม ยังเกิงเดิงอยู่ เหลือหลังสุดท้าย หลังสุดท้ายอยู่พุ่นล่ะพี่น้อง พุ่น หลังสุดท้ายของเฮาใส่ไว้ทางในครับผม แนมไปกะเห็นเกิงเดิงคือเก่าครับผม อ่ะ บ่เป็นหยัง เบิด ครับพี่น้องผม ก็เป็นอันว่าผลงานยามเบ็ดเช้านี้ได้ปลาค่อสองแต้มครับพี่น้องผมนี่ โตงาม โตงาม พอได้ป่นได้แจ่วครับพี่น้องผม ใสงามๆเลย <laughs> ครับผม ขอบคุณพี่น้องทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับผม ฝากกดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อใหญ่ชายนำแน่เด้อครับเด้อ สำหรับคลิปหน้าสิพาพี่พาน้องไปเฮ็ดหยังจั่งค่อยหาตามลุ้นตามเชียร์ครับผม ขอบคุณทั้งทุกๆกำลังใจครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ